ในพื้นที่ของเขตเมืองใหญ่ๆ ไม่ว่าที่ไหนของโลก ก็ย่อมมีความต้องการพื้นที่ใช้สอยกันอย่างมากนะครับ และยิ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจก็ยิ่งทำให้ราคาที่ดินนั้นแพงมากยิ่งขึ้นไปอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยในมหานครนิวยอร์กประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งถือว่าเป็นเมืองเอกอันดับต้นๆของโลกที่มีราคาที่ดินแพงที่สุดแหละครับ ดังนั้นการที่จะได้ครอบครองที่ดินสักผืนบนทำเลนี้เนี่ยก็ต้องแลกมาด้วยเงินที่มหาศาล ดังนั้นเวลาที่คิดจะสร้างอะไรบนพื้นที่แห่งนี้ก็ต้องคำนวณนะครับว่างบประมาณเท่านี้เนี่ยจะซื้อที่ดินได้เท่าไหร่ และมีเงินเหลือสร้างตึกอีกเท่าไหร่ ซึ่งแน่นอนว่าต้องใช้การวางแผนและการออกแบบที่คุ้มค่าที่สุดแหละครับ และในวันนี้ยืนหนึ่งจะขอพาทุกท่านไปรู้จักกับตึกแห่งหนึ่งที่ได้ชื่อว่าเป็นตึกที่บางที่สุดในโลก จะเป็นตึกไหนไปฟังกันครับ
สำหรับใครที่ชื่นชอบเรื่องราวความเป็นที่หนึ่งบวกกับสาระความรู้และความบันเทิง อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวยืนหนึ่งจากพวกเรานะคะ
โดยตึกที่ว่านี้ก็คือ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด West ห้าสิบเจ็ด Street หรือที่รู้จักกันอีกชื่อก็คือ Steinway Tower ในย่านมิดทาวน์แมนฮัตตันของมหานครนิวยอร์ก ซึ่งตึกแห่งนี้ถือว่าเป็นตึกที่พักอาศัยแบบ super tall หรือว่าโคตรจะสูงเลยนะครับ เพราะมันเนี่ยสูงถึง แปดสิบสี่ ชั้น หรือประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบแปด ฟุต แต่ทว่าด้วยพื้นที่ที่จำกัดเนี่ยมันก็เลยมีความกว้างเพียงแค่ สิบแปด เมตรเท่านั้นครับหรือถ้าเทียบกับสัดส่วนของความสูงเนี่ยก็ต่างกันถึง ยี่สิบสี่ ต่อหนึ่งเลยทีเดียวล่ะครับ โดยตึกแห่งนี้เป็นตึกที่เน้นพักอาศัยเป็นหลัก มีจำนวนชั้นทั้งหมด แปดสิบสี่ ชั้น แบ่งเป็นพื้นที่สันทนาการแล้วก็ร้านค้าในชั้นล่างๆ และเป็นอพาร์ตเมนต์หรู หกสิบ ยูนิตในด้านบน ซึ่งมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ เจ็ดจุดเจ็ดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าราวๆประมาณ สองร้อยหกสิบ ล้านบาทเลยทีเดียวล่ะครับอันนี้เป็นแบบเริ่มต้นสำหรับห้องสตูดิโอเท่านั้นนะครับ และนอกจากห้องพักอาศัยในตึกเนี่ยยังมีสระว่ายน้ำขนาด ยี่สิบห้า เมตร และพื้นที่บริการอื่นๆ เช่นห้องรับประทานอาหารส่วนตัว และก็ห้องฟิตเนส สอง ชั้น ที่มาพร้อมกับระเบียง รวมถึงสิ่งอำนวยความสะดวกอย่างครบครันล่ะครับ โดยตึก Steinway Tower นี้เนี่ยได้รับการออกแบบโดยบริษัท Shop Architect เป็นบริษัทสถาปนิกชื่อดังในนิวยอร์ก แล้วก็ประกาศอย่างเป็นทางการว่าเป็นบริษัทสถาปนิกชื่อดังในนิวยอร์ก และประกาศเปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วก็เริ่มก่อสร้างเมื่อปี สองพันสิบสาม โดยบริษัท เจ ดี เอส Development Property Market Group และ Spruce Capital Partner ก่อนที่จะเสร็จสมบูรณ์ในที่สุดแหละครับ โดยทีมสถาปนิกได้ระบุเอาไว้นะครับว่าหัวใจหลักในการสร้างสรรค์ตึกนี้ขึ้นมาก็คือการบุกเบิกการตีความภูมิทัศน์ของนครนิวยอร์กในรูปแบบใหม่ๆ ขณะเดียวกันก็ไม่ลืมรากเหง้าของนิวยอร์กไปนะครับส่วนทางด้านเกรก พาสควารูลีหัวหน้าทีมสถาปนิกเนี่ยก็ได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อนะครับว่าในฐานะชาวนิวยอร์กเราเนี่ยภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่ได้เพิ่มไอคอนแห่งใหม่ให้กับวิวเมืองของเราถึงแม้ว่าเราจะมีพื้นที่จำกัดแต่เรานั้นสามารถจัดการกับมันได้แล้วก็ออกมาได้ดีเป็นอย่างมากอีกด้วยแหละครับซึ่งตึกแห่งนี้ภายหลังได้รับการขนานนามว่าเป็นตึกที่บางที่สุดในโลกนั่นเองครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตึกระฟ้าที่เอวบางร่างเล็กที่สุดในโลก แล้วเพื่อนๆล่ะครับ รู้จักตึกสูงแห่งไหนที่ออกแบบมาได้ผอม หรือว่าใหญ่ที่สุดเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์กันได้ที่ใต้คลิปเลยนะครับ และก็ฝากทุกท่านช่วยกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเรายืนหนึ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ทำคอนเทนต์ดีๆแบบนี้ต่อไปครับ
หากต้องการรับชมคลิปอื่นๆ สามารถคลิกที่ด้านข้างได้เลยนะคะ